ตอนนี้กะ ฝนตกลิ้นนะจ๊ะ ไล่เป็ดออกหาเก็บกินเศษตั๊กแตนกินแมงไม้ ไล่เป็ดออกหากินยามแลง ไว้กะตากฝน ถ้าเฮาเซาไล่มันก็มีแต่จอบสิแล่นขึ้นคอกนะ เป็ดมันอยากเข้าคอก ปล่อยให้มันหาเก็บกินให้มันรอออกกำลังกายเล่นน้ำเล่นหยังซะก่อน จั่งเอาเขามาขังเกลี่ยอาหาร ก็สิเป็นแบบนี้ค่ะกิจวัตรประจำวันทุกมื้อตอนเช้ากับตอนแลง ตอนเช้าก็ปล่อยออกหากินเล่นน้ำออกกำลังกายเก็บกินเศษแมงไม้เศษตั๊กแตน สักก่อนสวยมากอะไล่เขาคอกเกลี่ยอาหารอิ่มๆกะปิดคอกไว้ ก่อนยามมื้อแลงมากอะประมาณบ่าย สามโมงสี่โมงสี่โมงแลงสี่โมงกว่าๆก็ออกมาปล่อยค่ะประมาณจักห้าโมง ก็จังเอาเขาขังไว้ก็เกลี่ยอาหาร ก็ปิดคอกเรียบร้อย มีแค่นี้แหละค่ะช่วงนี้มันก็ เป็ด มันบ่ค่อยออกไข่มันตกใจเสียงฝนหรือว่าจังไดก็บ่ฮู้มันบ่ให้ไข่เท่าที่ควรปานใด ก็เลยลองปล่อยมันมาออกกำลังกายเบิ่งให้มันเก็บกินยอดหญ้ายอดหยังนำ ให้มันได้ออกกำลังกายมันอยู่แต่ในคอกหลายมันก็สิเบื่อบ่จัก ลักษณะคอกอะเป็นคอกมืดๆ ก็เปิดไฟไว้ยามมื้อแลง นี่นะคะลักษณะของ เอาไว้ในนี้ อยู่ในนี้ก็มีไก่ไข่ ไก่ไข่สามสิบตัว ก็ให้ไข่ทุกมื้อ ผลผลิตทุกวันน่ะเห็นบอกคันถ้าเศร้าเฝ้ามันก็แล่นขึ้นมาเลยเด้ มันอยากเข้าคอก อันนี้ก็คือนก นกของลูกชาย เอามาเลี้ยงไว้ มีหลายตัวนะคะมอนกำลังฟักอยู่ในกระปูบักพร้าวก็มี นี่ก็มี นกหงส์หยกกำลังฟักค่ะฟักทุกแม่เลยฟักอยู่ในอันนี้กะลาบักพร้าว ไปไปลูกไปไป ไล่มันลงเนาะค่ะไล่มันลงให้หน้าคือเก่า ให้มันออกไปหากินก่อน มันต้องยืนเฝ้าตลอดนะคะแต่ว่าตอนเช้านี่บ่ได้เฝ้า ตอนเช้านี่คือเราปล่อยไว้เลยมันก็สิเล่นน้ำอยู่ของมันแต่ว่าตอนแลงนี่ มันต้องเฝ้าค่ะมันบ่ค่อยอยากเล่นปานใดตอนแลง น่ะเห็นบ่เข้ามาทางนี้มันก็สิขึ้นทางนี้ นานนานนานหัวนี่ขึ้นแล้วเห็นมั้ย ตอนนี้ละห้าโมงขึ้นนี่ แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวตอนเป็ดลงไปเล่นน้ำก่อน ไปไปไป ปล่อยออกมาหากินใหม่ก่อน อีกจักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราก็จะต้อนเป็ดขึ้นคอก ตอนนี้เป็ดก็ออกมาไกลแห้งอู้นคอกอยู่ ถามมาสามให้หน้าใหญ่ๆนะ ถ้าเราไปยืนเฝ้ามันก็สิแล่นกลับขึ้นไปคอกคือเก่า เราก็ต้องยืนเฝ้า ถ้าเฮายืนเฝ้านี่สิกินดีเลยค่ะสิเล่มเล่นน้ำไปเรื่อยหาซ่อนไส้กิน แมงไหม้แมงไหลอยู่ในน้ำนี่แหละแต่ถ้าเฮาหันหลังให้ปุ๊บก็คือเดินขบวนตามก้นเฮาไปเลยเป็นซ้ายไปเลยเดินเป็นทางนำก้นคน ต้องเฝ้าตลอดนะคะเพราะว่าเฮาก็อยากให้เพิ่น หาเก็บกินเศษอาหารซะก่อน เดี๋ยวจักหน่อยอีกจักครึ่งชั่วโมงค่ะได้เวลากะสิ ต้อนขึ้นคอก ต้อนง่ายๆค่ะมันสินำก้นกันเป็นเป็นทาง บ่ต้องลัดยาก เปิดประตูคอกไว้มันก็สิแล่นขึ้นเลย